มุมตรงนี้แล้วไม่ได้ถือปืนโอ้โหจังหวะด้านของคุณอารินไม่ได้ถือปืนค่ะเป็นอากิไปตัดมาได้ก่อนก่อนเพราะว่าเหมือนจะรู้ว่าเขาน่าจะดันกันเข้ามาเห็นหัวอยู่ไวๆอากิ triple kill ไปได้
One enemy remaining.
อุ้ย
โอ้โฮสาวแล้ว
สี่แล้ว
สี่แล้วไง
สี่แล้ว
สี่แล้วไง
สี่ สี่แล้วแล้วคุณเซรีดาเอาอุ้ยเสกไปอยู่ไปทางของคุณอากิเก็บ
A.
ace แรกของทัวร์นาเมนต์นี้ไปได้ค่ะ
โอ้โฮ
ใช่อ่ะค่อยๆแง้มมาตรงนี้เจอสี่ขอเคาะไปเอาคนหนึ่งยัง ไม่ได้แล้วดูมาสวนกันมาของพิกมีอัพก็มาพยายามจะพีคมาเอาคุณเอพริลให้ได้หันซ้ายมาก่อนเอาแต่ถ้าของคุณมิสซี่ไปได้หนึ่ง
Spike down A.
กระสุนห้านัดตัดไปสองแต่ว่าคุณเอวิสมาเทไปก่อนนอต
One enemy remaining.
อ้าวแล้วลุกอย่างนี้
เดทเยสกลับขึ้นมาแล้วโอ้โหโดนต่อหน้าต่อตากันไปเลยแล้วด้านหลังอ้อมมาแล้วล้อมจับหนึ่งศูนย์คุณเอวิสเก็บ triple kill คุณปูไปได้แล้วเห็นแขนอยู่ไกลๆตรงนี้อย่างคุ้มเก็บที่ของคุณยามีไม่ได้แล้วเหลืออีกยังไงพยายามจะลองของกันไปเก็บ ace คุณเอวิสไปได้แต่ไม่ไหวไปทางด้านของคุณอันอันค่ะที่มาปิดงานคุณ
แบบนี้มีคนเข้า site ไปแล้วเป็นลีโอ เจอหน้ามาแบบนี้ต้องถอยก่อนเลยครับดอย ยังไงดีรอจังหวะ peek ออกมา
เรียบายไปก่อนนะครับตรงนี้ฟาเทียปาดมาเอาหนึ่งแล้วโดนเลโอ
โอ
trade ไวครับไกดิ้งไลท์
้
บูริน รอจังหวะ pop up จ่ายเข้ามาแล้วจะ peek มาเสร็จเลโอที่มาคิวไปแล้วเทลวินหลบมาสองต่อสามตรงนี้เลโอเก็บสามแล้วแล้วเห็นตำแหน่งเลโอรู้เลโอรู้
เฮ้ย
peek มาเกี่ยวมาเป็นสี่ kill จากเลโอและเจ้า ace ace แรกของวันนี้เป็นเลโอเลยครับ ace ให้กับทีมเลยหนึ่งต่อศูนย์ไป
โอ้
ไอ้เฮดดอย
มาแล้ว
peek B long มาไหมกิโตคิวเข้าตะโขบแต่ให้คมกว่าเม็ดเดียวหายเลย
เฮ้ยยังไงจะสองเปลี่ยนเวลาไว้ก่อนนะพี่อยู่
มาครับลิเนตลิเนตใกล้อากิโตะคิวตรงนี้ยังระวังตัวอยู่ตัดไปได้แล้วดูครับดึงถอยมาก่อนบูรินพยายามที่จะมา trade คืนกับเพื่อนเรฟาเทียตัดเลโอมาได้หนึ่งครับดิสมิธเข้ามาด้านในแบ็กซ้ายพยายามจะเกี่ยวสองได้สองมาอากิโตะคิว trade จิบคิวไปอีกแล้วตรงนี้อากิโตะคิวมาเก็บสี่และจะ
โอ้ย
ace เจ้า ace ด้วยเหมือนกันลันตื่นมาตรงนี้อากิโตะคิววางรอวางรอขอ ace แล้วมาเลยครับ ace ที่สองจากอากิโตะคิว
ได้ยินเสียงแล้วเหมือนกันนะคะตอนนี้เอาแล้วคุณยูจีนะไปตัดยูเรนัสมาได้อีกหนึ่งค่ะฮอตแฮนมาเบรกไว้ก่อนพร้อม curveball ด้วยนะเดินไหลมาตรงเบรกแล้วด้วยแล้วคุณแพทติบีค่อยๆเคาะไป
เฮ้ย
headshot แพทติบีไปได้อีกหนึ่ง curveball หน้าขาวจ้าไปสองต้องถอยมาก่อนโดนพารานอยาหน้ามืดอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ peek แบบนี้รู้หรือเปล่าเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ใกล้ๆตอนนี้เก็บไป้สี่แล้วสำหรับยูจิน
โอ ถ้าวนกลับบอกเลยว่าโดนยูจินล็อกล้อแล้วยูจินหลบไปอ่ะเจอแล้วยูจินบอกเคาะมาแบบนี้เรียบร้อยเก็บเอสทันทีจากยูจินนะในเกมนี้
อุ้ย โอ้อันดันกันออกไปเท่าไหร่ แล้วอ่าเห็นตำแหน่งคุณฟอร์พัทแล้วนะหนึ่งคนแน่นอนแต่คุณยูจิน
อ้าว
โอ้โหดันมิดไปตัดทันบิไปก่อนคนแรกค่ะ พอกันไปก่อนพร้อมกับเอาบูมบอดไล่อีกหนึ่งที่ดีซีมาเหมือนกันแปดได้ กันเข้ามาไปก่อนแต่ว่ายูจินไปตัดทางด้านของโซโซมาได้วอลเลตไปเอาทางด้านของเกรมาอีกหนึ่งคนเอลิสแต่ไปตัดฟอร์พัทมาเหลือสามต่อสามแพลนไฟหนึ่งวินาทีแล้ววอลเลตตัดเซราไปอีกหนึ่ง
Ten seconds left. Spike planted.
เอาแล้วแบบนี้มุมนี้จ่ายเพชรเชลเข้า มายังไงดีไม่ไหวแล้วครับตรงนี้เหลือคนเดียวยูจินเอามาหนึ่งยูจินจะเอาสองยูจินเห็นแล้วตำแหน่งนี้ยังไงรออยู่ครับยูเลยนะอยู่ในรอมุมอยู่กับเพื่อนเขาคอซ้ายคอขวายังไงดีเมลเลตรออยู่ด้วยนะครับ
Last player standing. That's three.
มุมนี้หามุมอยู่ครับตรงยังไงดียูจินหาไม่เจอยูจินเจอหน้ามาเราจะจ่ายมาตรงนี้วิ่งเข้าไปหาก่อนไอเกียร์ขึ้นมาเจอสองเป้ายูจิน หลบก่อนยูจินได้มา
One enemy remaining.
อุ้ย
อีกหนึ่งเดี๋ยวสุดไปแล้วยังไงดีแบบนี้มาแล้วสไลด์ยัดหน้าเจอหน้ายูเลนนัดปิดเก็บเอสไปได้เลยครับมาขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์
โอ้โห ปิดไว้ให้ระดับคุณรอยมารอเล่นไกลแต่ว่าดีซีมันถุยใส่หน้าหน้าขาวๆแบบนี้เดินดันกันมาไม่เรียบร้อยเทรดกันไปคนละหนึ่ง หนึ่ง
Spike down B.
ใช่ครับแลกกันไปคนหนึ่งก็จริงนะในไซส์มีคนรออยู่แบบนี้ฟอร์พัทได้มาหนึ่งฟอร์พัทจะเอาสองอะไรไปสองเลยสายมาแบบนี้ฟอร์พัทยัง
จีนเห็นแล้วแล้วคนสุดท้ายรู้ตำแหน่งเคาะกันไปวอลเลตเก็บ triple kill ไปแล้วสี่
Last player standing.
kill ไปแล้วแล้วเหลือคนสุดท้ายจะได้ไหมวานอนวันด้วยค่ะแล้วบอกเลยว่าคุณเกรตอนนี้เนี่ยเลือด
เฮ้ย
low มากๆอ่ะ
โรเลตครับยังไงครับแบบนี้เห็นมุมเหมือนเห็นกล้องนะครับแต่ว่าขวามือมาเปิดกล้องอ่ามิงเปิดแบบนี้ถอยก่อนเลยแล้วอ้าวเปิดตำแหน่งเลยครับต้องรีบวิ่งนะครับแบบนี้ฝั่งของเกรแล้วเขาหลอกล่อครับแบบนี้ครับแล้วเขาเจอ
อุ้ย
Eight.
หน้ามาเกรไม่ไหวแล้วเรียบร้อยเก็บเอสไปได้อีกครั้งหนึ่งครับรอบนี้เป็นเวลเลตขอเก็บบ้างนะในราวพิสตัน
แล้วส่งเพื่อนครับผมมาตีบริเวณ A เหมือนกันหาแล้วคุณกาเซียและคุณจุ้งไปแล้วคุณซูมก็ได้คุณสามไข่บริเวณมิดมาเหมือนกันเปิดเบสแทรชครับผมเพื่อไล่เลยนะแล้ว
Kill my ally.
ได้รีเซเลคชันลุกขึ้นมาเหมือนกันแต่คุณจุ้งจะนายแต่ไม่ไม่โดนหรือเปล่า
โอ้โหแล้วเนี่ยเขามาสวนมาอีกทางหนึ่งด้วยค่ะไปได้ของคุณซูมาได้ triple kill กันไป ไหลกันเข้ามาเรื่อยๆคุณเซสีไม่ทันได้พอแล้วเป็นการเก็บ ace ของคุณซูมกันไปอ่ะ line up เมื่อกี้ถือว่าทำให้กันได้ ace ขึ้นมาเลยสำหรับคุณซูม
ครับแต่ว่ายังดีที่ตัดมาได้ครับแต่คุณตัวเห็นแล้วว่ามีคนเข้ามาแน่เดมบริเวณมิดบัททอมแล้วเรียบร้อยเลยครับคุณสกายาตัดออกไปแล้วเอาขาวเบิร์ดบังเอาไว้ครับคุณวิเศษถอยออกมาก่อนพออยู่ครับอ้าวแต่ว่ามีคนโดนตัดไปเหมือน กันคุณละลินครับไปตัดคุณฟินิกมาได้แต่คุณสกายาก็
Spike down mid.
trade ออกมาให้เอาแล้ว เจอเหมือนกันเจอเหมือนกันคุณสกายา
Last player standing.
เก็บสามครับแล้วคุณเลอาครับ
One enemy remaining.
น็อตเดเยขึ้นมาเลยพยายามปัดป่วน
Ten seconds left.
เวลาอยู่ตรงนี้ครับโดนตัดออกไปแล้วเหลือ
One enemy remaining.
one on one situation แล้วเหลือเวลาให้ plant spike พอดีเลยครับและต้อง plant ครับต้อง plant เท่านั้นครับแล้ว plant ได้เป็นที่เรียบร้อยครับแต่เลือดเนี่ยเหลืออยู่แค่สามสิบเอ็ดเท่านั้นครับคุณสการิยา เอาแล้วครับโอ้แล้วได้ยินเสียงด้วยครับว่ากระแสกระสุนเนี่ยยิงเคาะมาที่บริเวณกระจกเลยครับ ไอ้บุกคุณสกาเรียเห็นใครก่อนเอาโหแล้วนี่ครับคลัชไปเลยครับคุณสกาเรีย เก็บไปห้าครับ
ร้อยครับเป็นคนก่อนหนึ่งไอเชลนี้ได้มาอีกหนึ่งคนเหมือนกันแล้วเรียบร้อยครับจากการิยาได้มาอีกหนึ่งเตะกันไปสองต่อหนึ่งแบบนี้พี่ชอบแนนวิ่งตามต่อเพื่อรอบเป้าเรียบร้อยครับทางด้านสักการิยาได้มาอีกหนึ่งคนเปิดเพจตอมขึ้นมาครับตรงนี้ทางด้านของลีโอจ่ายเดดซอสเดดขึ้นมาแล้วเรียบร้อยสักการิยาได้มาอีกหนึ่งเป็น triple kill ของเขาเลยครับ
ไปแต่หา Aki ไม่เจอครับตอนนี้ แล้วเป็นสี่ kill ครับตอนนี้คนสุดท้ายเหมือนจะยังหาตำแหน่งไม่เจอเหมือนกันเล่นหนังอินเดียกันอยู่ตอนนี้ผีขาขาวมาเจอ
หนึ่ง
Aki ไปสามเล่มเหลือแค่สองเล่มสุดท้าย
โดดขึ้นบน
ค่อยๆโดด
อีกอีกโอ้โห
แหงมาเป็น ace เหมือนกันครับผม
เจอบนกลับโดดเข้าไปโดนหนึ่งเฉยเลยเอ้าแต่ว่าแทนทำงานอยู่นะครับแบบนี้ยิงฝาเข้าไปแล้วก็เลือกกันไปคนละหนึ่งตัวมีมีการเข้าแทนสไปเจอตัวแบบนี้ต้องรีบเคลียร์ทิ้งก่อนแต่เขามาสองสามคนเลยเรียบร้อยครับตรงนี้อากิได้ไปสองไอซ์โดนเทกลับไปนะครับแต่ฝั่งของเอโต
แล้วคุณไมมีค่อยๆเดินแง้มออกมาเจอบิชามอนแล้วค่อยๆยิงกันไปคนสุดท้ายครับคุณเอโตะหนึ่งต่อสองบิชามอนก็เหลือเลือดครึ่งนึงแล้วเกนสี่ kill แล้วตอนนี้ ร้านขึ้นมาก่อนสำหรับบิชามอนค่อยๆดึงเวลาเหมือนกัน ผิวหลอกมาแล้วเป็น ace ของคุณเอโตะครับผม โอ้ my god
นี่ค่ะมีการปล่อย Seeker มาแล้ว แล้วคุณประพัฒน์เอาทางด้านของ Showstopper ไปตัดคุณเอ็นวีมาได้หนึ่งนิวรอเตฟหาเลยใครอยู่ไหนเห็นขวามาประพัฒน์ยังคงไปตัดจุงเซไนมาได้ แต่ว่าเซราเจ็บอยู่เหมือนกันค่ะมีการรีโกรีเอาเลือดขึ้นมาให้อยู่
โอ้โห แล้วจังหวะ timing ไม่ค่อยดีครับคุณคาเซฮะครับหันไปพอดีแล้วคุณฟอร์พัทเขาไหลเดินมา แล้วได้ไหมลูกนี้ครับป่าแพนเชลดักไปออบิทัลสไตล์ยิงลงมาครับ
อุ้ย
เบรกด้วยอินเซเดอรี่อีกหนึ่งครั้ง โอ้ แล้วตัดมาอีกหนึ่งหัวสองหัวเก็บเอสแบบนี้
เอารูทปิดมุมไปด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้มีเลียจ่ายออกมาไม่ได้คูครับตรงนี้ตัวอย่างออกแล้วเรียบร้อยครับเป็นในส่วนของฟอร์พัทครับได้มาก่อนหนึ่งคน
คนเล่นอยู่ราฟเตอร์กันด้วยแล้วตอนนี้ยิงคุณอากิโตะกันไปก่อนอากิโตะสวนกลับมาแต่คุณเซรั่ไปได้แล้วปอพัดเอาไปหนึ่งปอพัดเอาไปสามแล้วนิวรอเตฟหาตำแหน่งตรงนี้ปอพัดเก็บไปสี่เหลือคนสุดท้ายคุณมะปางคุณมะปางจะได้มาแล้วตอนนี้คุณรอยคุณรอยปล่อยให้คุณประพัดเก็บเอสไปได้อย่างสวยงาม
เก็บนะครับเลโอเจอหน้าหมาแต่เป็นฟอร์พัทครับได้มาก่อนหนึ่งคนฟอร์พัทจะเอาให้สองแล้วจัดให้เต็มที่เดี๋ยวจ่ายเขาไประยะไกลฟอร์พัทเอาไปสามอย่างนี้เห็นตำแหน่งของแล้วเลยครับแบบนี้เจอตำแหน่งแล้วจะเดินนั้นต่อไหมเห็นสวายมาแต่มีสวายเลือดเต็มแล้วก็พีคสแนปออกมาเลยเลยห้าเฮดช็อตไปแบบนี้เดี๋ยวเชลไล่มุมมาของลีถอยก่อนเขากดแล้วพีเรียบขึ้นมาวันวันซิเตชันเขาล็อกรอแบบไม่เห็นตำแหน่งมาเอาไงฟอร์พัทฟอร์พัท
อุ้ย
สักนัดสามนัดต้องเรียบร้อยฟอร์พัดจัดให้เลยครับขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับ
โอ้แล้วเก็บเอสอีกแล้วคู่นี้
โอ้ดาร์คโอเวอร์หมดแล้ว เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีทะลุกันมายืนเป็น
อุ้ย
line up โอ้โห เจ็บเจ็บเหมือนกันครับ คุณซูมยังตัดมาได้ แต่ว่าเลือดเองก็ไม่ได้เยอะเลยครับตอนนี้ครับ เหลือฮะ แล้วปาดมาได้อีกหนึ่งคนครับ ขึ้นเว้นมาแล้วมาเจอจ้าเอกับคุณยูจิน
นี่ค่ะทางด้านของคุณฮารอนไม่มีปืนนะ ต้องดูก่อนแล้วตอนนี้พยายามจะเคาะเคาะเอาแล้วบอกเลยว่าอยู่บนอากาศก็ยิงไปได้เก็บไปสี่เหลืออีกหนึ่งคนเท่านั้นคุณซูมจะเก็บ
โอ้ เฮ้ย
ace ได้หรือเปล่าแล้วตรงนี้ยิงฟรีแล้วเรียบร้อยเป็นการเก็บ ace ของคุณซูมไป
พีทาวเวอร์ตรงนี้ไม่เคลียร์นะครับ อ้าว เป็นเลโอครับ ไปได้มาหนึ่งก่อนเลยคุณยูจีนท่านผู้ชม
ใช่อะระหว่างล็อกตรงแคชวอล์กนะกลายเป็นว่าโดนเลโอค่ะสวนหน้ากันไปแล้วเลโอเก็บไปสองเอามาไกลๆตอนนี้ไม่ได้ถือปืนกันไปเลโอเก็บไปสามแล้วว่า site B ค่อนข้างเคลียร์เลยค่ะคุณลอยอะเดินตามต่อมาเรื่อยๆแล้วเห็นคุณเลโอยิงกันไปก่อนแต่คุณเลโอยังคงเก็บงานไปได้เก็บสี่ไปแล้วแล้วเราจะ ace คืนบ้างหรือเปล่าสำหรับคุณเลโอคุณอากิโตคิวเดินไล่ตามหาอีกหนึ่งคนแล้วคุณสวายคุณสวายอยู่ใกล้ๆหันขวามาตรงนี้เอาคุณประพัฒน์ยังเก็บไปให้ได้และสุดท้ายเป็น ace จากคุณเลโอบ้าง ครึ่งแรกเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น eco round ก็ยังสามารถชนะได้เพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้ว
ต้อง
เฮ้ย
ตรงนี้ทางด้านของคุณยูจินไปตัดคุณเลโอมาก่อนแล้วหนึ่งไหลเข้ามาใน
I know exactly.
site คุณสวายเบรกไม่อยู่ค่ะคุณยูจินเก็บไปสอง kill แล้ว แล้วตรงนี้ปามิเดลมาใส่ไปเหมือนจะโดนกันเองด้วย ตรงนี้ยังไงเดี๋ยวขอ run it back ไล่ล่าเลยอ่ะเพราะคุณยูจินด้านหน้ามีคุณยูกิโตะมีคุณอากิโตะคิวอยู่ด้วยดันมาหันขวาโดนเคลียร์กันไปก่อนแต่น่าจะเป็น run it back ค่ะยังคงกลับเข้าไปใน site กันไม่ได้ แล้วไหลขึ้นมาบริเวณ tower กันไปนะคะยูจินรอเล่นมุมแบบนี้ยังไงเขาจะไหลกันไปหรือเปล่า
เฮ้ย ไม่มีใครเดินไปเลยครับแล้วขึ้นด้านบนมาจ่ายพยายามเบรกเวลาไว้แต่เขาเห็นตัวหมดแล้วเรียบร้อยครับพี่หนึ่งคุยช็อตใส่ได้เป็นทางด้านเซราไปสามมาสามคนเท่ากันแบบนี้ ด้านหลังมีคนนำยูจีนยูจีนเอาไปหนึ่งยูจีนเอาไปสองแล้วตรงนี้เหลือคนเดียวยูจีนเอาเฮสไปได้เลยครับตรงนี้สิบต่อเจ็ดครับ
โอ้ ย เอาอะเก็บ ace มาได้แล้วนะสำหรับของคุณยูจินดิซีไล่เข้ามาไหลเข้า site มาแล้วต้องถอยกลับไปแล้วตอนนี้สแปมคืนบ้างครับคุณยูจินบอกเอาวิชมอนมาเอาแล้วเข้ามาใน
โอ้โห
site ได้เป็นที่เรียบร้อยอ่ะ
ภาพซ้ำเหมือนราวแรกครับมา ยิงตัดมาแล้วแบบสแปมผ่าน Sky Smoke เนี่ยคุ้นๆกันเลยฮะแค่คนละตำแหน่งเท่านั้นเองครับ แต่ว่าคุณยูจินตรงนี้พยายามจะ peek ออกมาเก็บให้ได้ครับแต่ว่าคุณยูกิโตะครับเก็บคุณยูจินมาให้แล้วพยายามจะไหลเข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับมีคนเก็บไปเก็บมาเลือดเหลือน้อยเหมือนกันครับแต่คุณอากิพยายามจะไหลเข้ามาเช็คซ้ายเช็คขวาแต่ตอนนี้เป็นการคุณเซราที่เก็บมาได้คุณเกตัดมาให้เหมือนกันที่คุณริออนครับคุณยูกิโตะ trade มาที่คุณฟอร์พัทเจอกันคนที่สองแต่คุณยูกิโตะเก็บสี่มาแล้วเหลือคนเดียวเฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าเอซ่าโอ้โห
โอ้ ย